สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดชูสู่คนเด้อสบายดียามแรงๆเนาะพี่น้องหลังฝนตกอากาศสีเย็นๆแน่เนาะมื้อนี้ยามแรงๆก็แบบไข้กว่ายามกลางเว้นยามกลางเว้นฮ้อนฮ้อนพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเข้าครัวเฮ็ดเมนูซุปมะเขือพี่น้องเอ้ย มะเขือเผา <laughs> เขือเผาแล้วก็มีเมนู ย่างปลาค่อใหญ่หรือว่าปลาซ่อนอะไรเนาะพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมบางส่วนบางตอนอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมะเขือเฮามะเขือนี่บ่แม่นมะเขือต้มมะเขือ จี่อะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาลอกดำๆมันออกลอกออก ลอกออกแล้วจะมามาสุก มักพริก นี่ก็เป็นปลาเนาะพี่น้องปลาขอตัวใหญ่ๆได้ได้นี่ ใหญ่กว่าแขนเขาอีกกำลังย่างเผาเกลือ เผาไฟอ่อนๆไว้เนาะค่อยๆเผา ถ้าซุ่มสะแพนสะพอนเพิ่น ไปนา ยังก็
หมูคนละไปให้อันทานหมอหมอเป่าค่ะพอหมอค่ะ ลูกบักใหญ่นะ กินหมูได้วะ เบิดแล้วบ่ขายเบิดแล้วบ่
อาจจะย่านส่วนหัวก่อนเนาะเพราะว่ามันเตาไปสิมันแคบเลยพี่น้อง สม่ำเสมอกันบ่ได้เนาะ อืมกินไปพลิกไปพลิกมาจนในตกตารางเป๊ะได้เนี่ย รอให้มันสุก เดี๋ยวเราจะสิไปตำ แจ่วมะเขือ เนี่ยมะเขือ แหะลังแหะ เอาหัวมันสุกแล้วก็ทอยทอยมาทางหางแล้วพี่น้องมื้อนี้เมนูแซ่บต้มใส่ดอกติ้วต้มใส่น่ะก็แซ่บได้เนี่ย มันใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ต้มส้มนะพี่น้อง ปลาสดๆจากหนองนั่นนี่ สะแพนเพิ่น เอามา จากเพิ่นไปกินปลานาไผเนาะ ตอนนี้เขาก็ย่างปลาไปสักพักแล้วภาพมันก็จะเป็นขาวๆมันย้อนแสงเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็สิมาก้อยไข่มดแดง ก่อนไข่มดแดงสดแซ่บ พ่อน้ำมัตนาพ่อผลไปแย่ ก้อยไข่มดแดงเรียบร้อยกันแล้วมันตำมะเขือ ตำมะเขือแล้วก็หยิบปลาเผาขึ้น เรียบร้อยได้เวลารับประทานแบบนี้ ตอนนี้ก็จะได้เวลากล้อยไข่มดแดงแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่บุเพชรเป็นดอกย่านเด็กๆจะกินนำเนาะ ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเพราะว่าไข่มดแดงมันบ่หมักเผ็ดดิเอ๊ะมันบ่หมัก บ่หมักเค็ม แป้งนัว ไข่มดแดงบ่ได้หลายดอกแต่มีแต่ไข่เบ่งๆเลย ปลาแดก เออลืมเอาต้นหอมอันหัวผักบัวมาเนาะ ลืมเอาขึ้นมาเฮือนแล้วไง ลืมกับบัวใส่นะพี่น้องข้าวคั่ว ผัก เด็กๆก็แล่น อึกทึกน้องๆกันอยู่ ไข่มดแดงสดๆใหม่ๆแบบมันบ่ได้มันบ่ได้ส้มมันบ่ได้อันกินอะไรพี่น้อง มันจะหอมแซ่บ มาเนี่ยเมนูก้อยไข่มดแดงเขาก็ได้ ซิมก่อน ทำซุปนั่นค่ะ แม่เนี่ยก็เออซุป ไม่ต้องใส่หยังไรมันก็แซ่บแล้วเนาะไข่มดแดงเลย เมนูที่หนึ่งผ่านไปเนาะพี่น้องวันนี้เราก็สิมา สุปเกลือต่อ ใส่พริกลงไปเอ้า เม็ดหนึ่งห้ามใส่เลยตกตารางบ่
พอดีเจ๊เตะ แถวมันลุกบดลีพอดี จะแม่ทำไม ที่หน้าแดงถึงเป็นแค่ขึ้นมา
ฮะ
ไปขึ้นมาคือว่าหน้าหดหูเลย
เผ็ดนะลูก
นี่ข้างล่างที่
น้ำมะเขือซุปมะเขือแม่นมะเขือ
ทางนี้ทางนี้กำลังเห็ดกับข้าว ก้อยหมดแดง เมนูปิ้งปลาคอ
บักข้อใหญ่มาใส่เนี่ย
เจือเอามาให้
ใหญ่ได้ใหญ่ดี เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นขาดนะคะปลาขอ
เออเจ้าของก็ลืมคิดมันว่าย่างเด้อพุ่นว่า คอตายแล้วนี่วะ
มันคือบ่อยากแซ่บแต่ทำได้
บ่ตาย
ต้องย่านลูกต้องย่านไปลูก
เอาขึ้นมาเลย
ย่านพอกี้บ่หน้างอยค่ะเลย ตามตามอย่ารอดมันนี่เลย ลบแม่มันนี่ลบแม่ บ่ย่าน
แล่นยังโอ้โอ้ฮะลูก
เพียงแหน่ก็ถูก
เป็นนัว อันนั้นเบิดบ่
ได้
เออ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ครัว
นั่นแหละตุยกระตุยของทำ มาเดี๋ยวนี้โดนเปื่อย
แล่นเอกเอกเด็กน้อยก็ได้
มาเพ
ชูอย่าไปเยี่ยมเด้อบักผิกฮะแตกกระจายได้
มาเพมาเพ
กำลังอยากแห้ง
เพลูกเพ
หอยชัยเอาถ้วยให้แม่นะลูกถ้วยใบน้อยเด้อลูกเด้อ ไปไว้ หอยชัยเอ้ย ไปส้นเอิญหอยชัยก็ได้แล่นเชยบ่บ่อยากเอาให้ได้
มีหมูให้เอาบ่ ไปหลังมือเข่ามา เจ๊บ่
แม่บอก เรียบเรียบร้อยแล้วเนาะ ก้อยไข่มดแดงก็เรียบร้อยนะพี่น้อง อันนี้ ซุปมะเขือหรือว่าเนี่ยมะเขือก็เรียบร้อยเรียบร้อยสองเมนู เหลือแต่ปลาคอใหญ่เนาะ ปลาคอใหญ่ ใหญ่อะไรหล่อเลย หางมันหลุดไปละ เกลือแล้วเด้อไก่ เอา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 บ่าวนะ แนมเห็นแบบแหลนกุ่นเลย กินกระซุกแล้วได้อีกน้อยนะวังนี่ ซอยซาเมโนมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องส้มเสือน ไข่หมูแดงได้นี่มึงเนี่ยแม่หมูแดงรวยๆอยู่มึงแน่เด็กน้อยก็ได้ผู้ยุบเลย เด้งท้องเช้านี่ สบายดีไปลุงนะแม่ลูก สบายดีจ้าช่วยๆสบายดีจ้าช่วยๆสบายดีจ้าพี่พี่ลูกหันมาพี่ลูก
สบายดีไหมจ้า จ้า จ้ามาทางกล้องไปไหมพี่
พี่พี่พี่
ทุจ้าพี่ทุจ้า
ผู้
ทุจ้า
เออ มาเด้อมากินข้าวเด้อ เออตอนนี้ก็ได้เวลารับประทานอาหารแล้วพี่น้องมื้อนี้พี่เจมาร่วมวงด้วยมื้อนี้นะ
มาลูกมาสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้าทุกจ้าคุณแนมลูกคุณแนมก่อน
ไฟชัยเอ้ยก้างพาคอเด้อ
จ้า ทุกจ้าสบายดีพี่
เอาติบเข่า
อ่าเด้อพี่น้อง
น้อง
เอาติบเข่ามาทางพี่เจแน่
สบายดีเด้อกินข้าวเด้อสบายดีพี่น้อง
อืมเอาไปลง
อืม
กินข้าวแรงกันเด้อจ้ำแม่ลูก
เจ้านี่กินยังวะ
ยังแต่เช้าแพนเนาะผลออกไปเดิน ออกไปเดินผลออก
เออพอให้พอ
จะได้มีผักติ้วกระโดนกับก้อย
ไปเดิน เอาแต่
อะ
ไข่แดง
เฮ้ยพักมืออื่นเถอะบ่ได้เอามา
จ้ำให้ป้าเบิ่งดู
<laughs> พักมือได้พักติวพักกระโดนแต่บ่ได้
ฮ้อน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 
เพิ่นจ้ำ
แก่ไปแล้วผักติ้ว
เอามา
จ้ำบ่ลูกแซ่บบ่
เป็นยังลูกไปได้ไหมไปกินจะกินยังนะ ไปนั่งวังชาพรหัวไป
โอ้ฮ้อน
ไปพี่น้องได้เวลากินข้าวแล้ว
จ้ำ
ห้อยมันจกมันง่ายห้อย
ไปกินข้าวก็ค่อยก็ได้
จ้ำบ่ลูกเนี่ย
ยังฮ้อนอยู่ยังฮ้อนอยู่ ยังฮ้อนอยู่เอาเกลือใส่น้ำมัน
มาพี่ลูกมาพี่ มาพี่พลอย
ทาเกลือในเปลือกมันใส่น้ำ
อืมมาพี่พี่หมูแดงค่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวกันปลากระเทียมแซงเปิดแพ็ค
จ้ำบ่ลูกอ่ะ
อ่า
เอา
จ้ำจ้ำ
เพชรได้เพชรกินได้บ่
ห้าตังก็
ไป
นี่มะเขืออันนี้ก็เพชร
อืม
จ้ำเฮ็ดเฮ็ดบ่ลูก
น้ำ
มันกินยังได้หรอบ่
มะเขือ
มะเขือเพชรกว่าอันนี้
เออ
เออ
มะเขือมะเขือดิบดิ
แล้วก็จังน้ำน้ำ
อืม
เห็นบ่แม่มันคือบ่เห็น
มะพริกดิบ
เอาลูกอ่ะ
ตั้งไง
จับน้ำเลยจับ
ปลาคนใหญ่
เออนะพอเอาให้พอเอา
เอา
กินปลาเนาะเถอะเนาะ
อืม
เอาปลาเนาะลูก
เดี๋ยวนั่งห่างกันเด้อ
เพราะอะไรลูกหลานเพราะอะไรมันเพศ
อืมจะนำแม่ไปก้นค่ะไปก้นไปค่ะ
ปลาถูกเกือบเปียกเบิด มันอยู่น้ำมันจะเกือบ
อืม
เอาตัวใดลูกเอาตัวใดเจ
เอาเอาตัวใดสิเอาตัวใดเอาปลาบ่
เป็นอาปากปึ่งปึ่ง
ตัวนี้มันอยากเพชรถึงดิบค่ะ
เอาปลาบ่ลูก มาแม่เอาปลาให้ ปลาห้อนดีห้อนห้อน
แม่แรงพกคอง
ครับ อืม
ไปยาวๆอยู่
ไป
มันแดงครบเลยลูก
หอยชายพวกกินเนี้ยอืม
แล้วห้องไม่เติด ลวกก่อนได้หมดแดงจะทำเจกินไม่ได้กินดิบ มันนี่แล้วมันกินดิบสองโตแล้ว
ใช้กินรู้ได้หอยชายไว้ช่วยเอาลูก
พี่บอกกินนกไข่หมกไข่หมด
สี่ไปช่วยได้หมดแล้ว
แม่บี้มันเย็นก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
นั่งให้แล้ว
คนกินลายใช่ไหมคะ
นั่งให้แล้ว
ในห้อง
เบิดได้นี่ค่ะปลาใช่ไหมคะ
เจ้าเบิดแล้วลูกเจ้าเบิดแล้ว
มันแดงลูก
กินกินปลาก็เผาเหนียวละ
แดง
อืมอืมอืมมันเป็น
เล่น มันฮ้อนลูก
ห้อยมันจกง่ายอ่ะกินปลา กินมันทำงานห้อย
อืม อืมของพี่เจ๊
อืมมาเอากินของงู
ไปย่าอ่ะลูก
อืม
มันฮอดลูก
หมดแดงระวังมันครบ
แดงยำ
อืม
แซ่บบ่ลูก
เกลือมันตะก้อนนะ
นี่เด้อแม่ป้าวันนี้เด้อ
เกลือในเปลือกมันทากัน
เด้อลูกแม่ป้าวันนี้
ข้าวไม่ได้
มัมมัมเด้อ
ติดหนัง
เอออื่นอื่นเลยเก็บใส่ปาก
อันนี้ได้ เอาบ่เกลือเขาจะเอา
อื่นเลยเก็บใส่ปากลูกล่ะ
มันจะลงแป้ง กินข้าวเด้อกินให้ปลาลุงเบิกกูหา
เหือบอกเจนะนี่
กินกินกิน
เป็นไข่ ของบ่ายหนึ่งบ่ายสองเมื่อคืนนี่ค่ะ มันทำค่ะมาแต่เป่าว่าเป็นไข่บ่พอนว่าอย่าเอาไปเดี๋ยวเหรอไปเป่าให้เป็นไข่
แดดนะ
บนไปเป่าก่อน
ไปไว้
ไปห้าโมงเลยได้
แบบมันเป็นบุเกี่ยวหน่อย
อืม
กินยัง
กับมือนะมันอันนั้น มันนิ่งตากแดดเนี่ย วานค่ะ
อืม
มือซื้อนี่นะก่อนฮอดยังบ่
เห็ดจะน่า
แซ่บบ่ลูก
ก็เลยเห็ดครับไงนะ
ปลาข้อ
ไงอิ่มไว้บ่
โอ้ไม่กล้า
ปลาข้อ
มันยัง
คือได้
ปลาข้อ
ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่
มึงบ่แพ้บอกเจดอกเจมันกินหลายกว่าหมูหรือปลา มันบกแบบนี้
ไปไหนล่ะ
แบงค์ครบ ไปเอายังลูก
กินปลาคนไหน
เออคุณไปเบิ่งปลาคอใหญ่ เออแม่น
เห็นยังเบิ่งนึกว่าลูกผิดใส่ผิดเลย
เบิ่งกันจ้ะ
ตามันนอนแล้ว
เบิ่งกันจ้ะไม่คาดย่างไปเอาขบออก ออกมาเลยค่ะ
บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแล้วก็ บ่พอชวนเพิ่นไปได้ค่ะบ่ฮู้ นี่
เขามาบ้านเช้านี้ มาแต่บ้านเช้านี้
เออเพิ่นไปมื้อเช้านี่บ่พอจ้ะ มันไปแก่น้ำค่ะแล้วก็ ไปแก่น้ำเมื่อวานนี่บ่วะแก่น้ำเมื่อวาน
ไปน้ำยัง
น้ำกิน
อยู่ทำ
เพิ่นรู้ว่าอะไร
ย่าย่าอยู่บ่
เอาไปเอาไปเอาไป
เด็กจับก็นึ่งอยู่พื้นโต๊ะ
เอาไปเนี่ย
เอื้อ
กินลายก็หมู
กินน้ำ
มันกินลายเลยเด้
อะไร
มันกินอะไรข้ามป่าจนอยู่
อะไร
ปลาจนอยู่เปียกใหญ่นึง
เขาเก่งอ่ะ ยังก็กิน กินบ่เลือก
ไปได้ห้องกินจะค
อะไร ก็กินจะคำ
กินกระป่า
ไปหยอกบ่
มันกินจนอยู่ กินปลาค่ะ ปลาอันนี้ลายมันเห็ดจนแดด
ได้หนึ่ง
ถ้ามันกินอันนี้ไปตั้งมันเผ็ดมันจะกินน้ำลาย
อันนี้
เออกระเบะเพิ่นก็ได้ลายเติบเนาะพ่อเฮาไปจักนี่แน่
ไม่อยากมาลูกยุบก็เลิกคำด่าจับมามือเพชร หมุด หมุดเอาวะ
มันแง่ก็ง่วงต้นเด้อ
หมุด ของคนเมื่อยลูกขัน
จำนี่ก็ห้าสิบแล้ว
อืม คือ
ยังยังลูกปลา
ไปเลย
ทำไปซื้อเขาบอกแพงแล้วค่ะมันยัง
ถ้วยเช้าพันมันดิ
ไอ้แง่อยู่ในจาน
เก้าพันก็มีแต่ไข่
ถ้วยอืม
กองให้ใบตอง
ไข่นี่อะไรเอามาขายทางบ้าน
ในเบงเบงเนาะ
เบ่งใส่ไง
ตองกลาง
พอแล้วลูก
ทุกอ่ะ
การของเธอถึงไปกดเอาเองไหม
ที่จะค้าไปฮอดหรือบ่หาคำ
ไปกดเอาเอง
โอเคเด้อพี่น้องคลิปเนี่ยก็พอจบคลิปเอาไว้สำเร็จก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แน่เพื่อจะบ่พลาด
อืม อืม
อยากได้น้ำอีกบ่
คลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะ
หาน้ำบ่
พบพ้อคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
ไป
อ่าสบาย
สวัสดี
เริ่มเนาะ
ดีพี่น้องสบายดีไหมทุกจ้า
พอใช้ปิดกล้องให้แน่พอใช้
สบายดี
คนใจ
อืม ทุกจ้า